สวัสดีครับรีวิวถนนครับ ตามรอย Channel ครับ ตอนนี้มืดฝนนะครับวันนี้วันที่เก้าครับมืดฝน มืดฝนเหตุผลที่มืดฝนก็คือ ฝนมันจะตก <laughs> ตอนนี้อยู่เพชรบุรีครับอยู่เขตอำเภอเขาย้อยครับเมื่อกี้เขาย้อย เลยมาแล้วครับถือว่าตรงนี้ หนองชุมพลแล้วฝนตกพอดีเลย
เขาก็บอกว่าไม่ใช่ซอย
ไม่ใช่ว่าหนองหนองใช่ไหม
มา
ฝนตกครับฝนตก โอ้ยามฝนตกโอ้ยดีจังเลยมันไม่ไปตกที่นู่นวะ
อาจจะตกก็ได้เมื่อเช้า
จะใกล้ฤดูฝนแล้วอ่ะ อ่ะนิดเดียว <laughs> สาดไอ้เปียก <laughs> นิดเดียว
ตกที่หนึ่งตรงนั้นน่ะ
โอ้ นิดเดียวฝนตกนิดเดียวครับไม่เป็นไรครับหนองชุมพลแล้วมั้งอยู่เขตนั้นตอนนี้อยู่ อยู่ช่วงไหนอ่ะอยู่ช่วงหนองชุมพลอ่ะก่อนที่จะถึงหนองชุมพลนิดนึง
มีข้าวแกงใต้ไหม
อ่ะ
มีข้าวแกงใต้ไหม
เฮ้ยเฮ้ย จำไม่ได้ไปเรื่อยๆก่อน มันอยู่ฝั่งขวาแก่งใต้
มาเลยมาแล้ว
เดี๋ยว
อืม
ชื่อว่า
ร้านอะไรไม่รู้ ไม่เคยกินเลย ไม่อร่อย ฝนตกเป็นหย่อมๆ
ภาพเต้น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 
มันไม่นิ่งเลย
อืม เต้น เต้นนิดเดียวเดี๋ยวไม่รู้ดูออกมาในคลื่นในโทรศัพท์ในคลิปวิดีโอ ไม่เฉพาะเครื่องนี้นะเครื่องอื่นไม่ไม่ไม่เป็นไร เออเฉพาะเครื่องนี้ นี่ไงสะพานหนองชุมพล เลี้ยวแต่ว่าต้องชิดซ้ายอ่ะ ชิดซ้าย หนองชุมพลชิดซ้าย นี่ก็จะมีตลาดนัดนะตรงนี้ แต่ว่า เนี่ยวันวันอื่น วันวันพฤหัสตอนเย็นนะมีกองถมตรงนี้บ้านหนองชุมพลซ้ายมือ อืมไก่กระเบื้องเก่าเยอะเลย นี่บ้านหนองชุมพล มีโอ่งทองคำอยู่โอ้โหตั้งเบลอ ปั๊มปตทโกดังให้เช่าอยู่ซ้ายมือแสดงว่าว่าง ใครอยากเช่าก็เช่า ทันสมัยใหญ่ที่สุดปตทหนึ่งปตท เอ้ย เดี๋ยวไปหากินพ้นวังมะนาวนั่นแหละถึงจะ มีร้านข้าว พระอาทิตย์ออกขึ้นมาแล้ว ถนนเส้นนี้เพชรเกษมนะครับเพชรเกษม ส่วนด้านหน้าที่จะถึงอ่ะก็คือ วังมะนาวอ่ะแยกวังมะนาวเป็นสามแยก แยกไปทางขวา ชิดซ้ายขึ้นสะพานคล่อมไปทางขวาก็คือไปถนนพระรามสอง ผ่านจังหวัดสมุทรสงครามสมุทรสาคร แล้วก็ แล้วก็ไปกรุงเทพ อ่า นั่นแหละก็บอกว่าสองกิโลทางแยกต่างระดับ สมุทรสงครามกรุงเทพ สามแยกนี้ก็เรียกว่าแยกวังมะนาว แต่ถ้าขับตรงไปชิดขวานะครับตรงไปสองเลนขวาเนี่ย ก็จะเป็นถนนเพชรเกษมเส้นนี้ครับที่มาจากใต้ครับเพชรเกษมจะวิ่งเข้า จังหวัดราชบุรีครับผ่านปากท่อ ผ่านปากท่อแล้วก้าวลาดลีแล้วไปนครปฐม ถนนเพชรเกษมครับ แต่ว่าเราเดี๋ยวเราจะ เลี้ยวตรง ชิดซ้ายเดี๋ยวไปทาง พระรามสองครับ ตรงนี้ตอนมาใหม่ๆนะ ไม่รู้เรื่องนะกับยิงตรงนะกับลอยชายเขาเรียกว่ากับลอยชายต้องดูป้ายด้วยนะต้องดูป้ายด้วยนะ สมุทรสงครามกรุงเทพต้องชิดซ้ายนะครับ ราชบุรีนครปฐมก็ชิดขวาครับนี่เขาบอกงั้นนะเมื่อก่อนเคยหลุดไปแล้วหลุดไปหน้าแล้วตกใจอะ <laughs> ก็ไม่เคยมาครั้งแรก ตกใจว่าไปไหนเออแต่จริงไม่มีอะไรครับมันก็คือไปกรุงเทพเหมือนกันนะครับไปราชบุรีนครปฐมเข้ากรุงเทพ แค่มันไปตามเพชรเกษมฮะนี่ชิดซ้ายแบบนี้ขึ้นสะพานคล่อมไปกับทางขวาครับ โอ้สบาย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  เส้นละรถส่วนมากเขาจะใช้เส้นนี้ครับเส้นรถ รถรถที่ว่าวิ่งเข้ากรุงเทพเขาจะใช้เส้นนี้ครับ ยกเว้นว่า รถประจำทางบางคันเขาต้องการวิ่งตาม เส้นหลักของเพชรเกษม แต่ส่วนมากเนี่ยคนไหนที่เข้ากรุงเทพมาชิดซ้ายตรงนี้ครับขึ้นสะพานคล่อมไปทางขวาสมุทรสงครามพระรามสอง กรุงเทพ นี่ อย่าลืมดูแล้วกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมจบคลิปตรงนี้ครับนี่นะ รถ ตรงนั้นรถ ตรวจนะครับชิดซ้ายเข้าเพชรบุรีอ่ะ ถ้ามาจากโน่นนะมาจาก มาจากกรุงเทพนะพอมาถึงแยกวังมะนาวโอ้มีด่านตรวจอยู่ขวามือ รถเลยหนาแน่นไปนิดนึง อันนี้ไม่ว่าเห็นบ่อยครับเคยเจอสองครั้งแล้วแต่เรา ถูกกฎหมายไว้ก่อนแล้วเราไม่มีอะไรครับ กดติดตามด้วยครับเดี๋ยวหาร้านข้าวกินก่อนครับ